สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางนะครับเนาะมาที่บ้านท่าช่วงนะครับผมวัดโพชัยงวดเมื่อกี้บ่แม่
เป็นไง
งวดเมื่อกี้นี่บ่บ่หมานแม่แต่ว่ามาขอเล่าน้ำเพิ่นนะครับผมเอามากินข้าวน้ำกินข้าวกินข้าวน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาเจ้าหมานกันบ่เล่าคือว่าหมานกันแท้เมื่อวานเนี่ยเล่า
ได้เยอะได้เยอะเขาเจ้าถือกเยอะบางถือกเยอะ
อืม
เลขไงเจ้าก็ได้อยู่
เลขไงเอาเลขไงมาเหมือนกับห้าสามดิมามือเพิ่นล่ำถวายเนี่ยผมลงให้ห้าสามเลยดิ
เอาของเพิ่นอยู่
ครับอืมเข้าห้าสาม
ก็มาออกเลขอันตัวเลขสามตัวอันเลขอันหกอันศูนย์หนึ่งว่าแม่นบ่
ครับ อืม
ดีว่าแม่น
อันนี้ครับ
เออ
อืม
แม่นนี่เนาะ
ขอพี่หมูอนุโมทนาแปดร้อย
ถ้าแม่เฮาลอตเตอรี่เฮาก็ได้อันนี้ล่ะว่า
ครับ ครับ
อื
อืม เอามากินข้าวกับที่อ่าคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปล้วงไหนะครับเนาะขอโชคล้วงไหเอาผมมาผมมาเมื่อนั้นกะล้วงไหได้หกเก้าสองไปออกน้อยเมื่อวานวันที่สามสิบเอ็ดเขาเจ้าถือกันหลายน้อยเลยเลยครับผมแม่นปูเมื่อวานนี่น้อยออกไอ้สองเก้าหกสามโตพุ่นนะปูแม่นครับ
แล้ววันนี้
ครับน้อยออก
หกสองอีกนิหกสองมันเก้าหกอีก
อันสุดก้อนนี่แม่โจได้ได้ได้
ได้สองศูนย์เจ็ด
จ้า
ออกเจ็ดศูนย์
เออ
ครับผม
เออแม่นน่ะนะ
ครับผม
ออกกันเลขกันบ้าเผาอีกว่าซั่นว่า
เก้าหกไปอยู่นี่ตัวเด้อ
อืม
ก็หาสามคนอยู่นี่ละ
แล้วก็ได้เจ็ดศูนย์ปูมันนั่นจังว่ามือนีมาเอานะครับเนาะท่านผู้ชมหมู่ว่านนะครับเนาะล่าวปูเพิ่นกะศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าตรงๆนะครับเอาเดี๋ยวอ่าบ่าวเฒ่าจะไปจับลูกปิงปองพี่น้องลาววันที่สองนะครับเนาะวันที่สอง
โอ้ข่อยก็มีเทคนิคของข่อยได้บอกว่าไปเที่ยวลาวฝนตกทั้งคืนฝนตกทั้งวันไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนกันเนี่ย
อ่ะ
เขาบอกตอนเขาลงไป
ปู
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มือว่านนี่มือว่านนี่คนก็มาหลายอยู่ว่าปูว่านเนี่ย
วันมือ
มดมือว่านเนี่ยโอ้ยครับท่านผู้ชม มาล่ำเลยเห็นบ่
น้ำตากฝนนี่น้ำเครื่องแข็งหมด
โอ้นี่
เห็นปัว
เขาละบอก
นี่ครับ ปู
เขาบอกข่อยว่าผมบอกว่าเขามาจับเหล้าให้แนวฉัน
นี่ครับด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อสายบุญเฮาปูจะเท่เท่ด้านหน้านี่แหละครับพ่อได้
อยากได้จักสิบห้าคิวพุ่นละ
ครับเท่ด้านหน้านี่บ่พ่อ
ครับอยากได้สิบห้าคิวละเด็กยังไง
เท่หลาย
ครับ
คิวมีอะไรมีแต่งบประมาณ
อืม
ซื้อหยังมา
ได้หยังกินแล้วแม่คือปั่นอยู่ไอ้
จ้ากล้วยไปกินหลานใส่ก่อนแม่
เออออมไก่
เลขหลาย
เอาเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่า อ่า บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเนาะไปขอโชค
โอ้มามาคุบหนู
ขอโชค น้ำเพลินนี่ครับพี่น้องถ้าเดินทางมานะครับเนาะกับอ่าบ้านท่าช่วงวัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะพี่น้องเนาะกับอยู่ตรงนี้เลยเพิ่นมีบริการนะครับท่านผู้ชมเด้อ ครับบ้านท่าช่วงตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรพี่น้องวัดโพชัยเดินทางมากราบไหว้สักการะองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับด้านหน้าปู่ก็จะเท่ นะครับหน้าฝนมัน มันอ่ามันมีน้ำมันน้ำพี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะบูชา นะครับ เมื่อไหร่พ่อ
ที่ว่าล่ำแก้บน ผู้ใดสิมาล่ำ
ครับเอานะครับเนาะเดี๋ยวบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมท่านผู้ชมท่านก็จะมีตู้นะครับเนาะครับทำบุญใส่นี่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ บูชานะครับเนาะ ครับเพิ่นก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้ไว้ให้นะครับเนาะ
แจกแจก
ดอกไม้
เอี้ยนั่นเอี้ยง
บุญคงบุญคงบุญคง
แก้บนอยู่บ่คือทางใน
ครับท่านผู้ชม ไปครับ อ่าผ้า ไปล่วงไหขอโชคอีกคือเก่า นะครับพี่น้อง นะครับ หาเล่าวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับวันที่สองนะครับพี่น้อง ครับผม อ่า หาผู้ใดมักง่อย เอานะครับท่านผู้ชม ครับ <coughs> นี่ครับมาขอองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชที่เก่าท่านผู้ชม นะครับ สาธุเด้อองค์ปู่เด้อนะครับ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนที่เพิ่นได้รับชมให้เพิ่นได้โชคให้เพิ่นได้มาน้ำเด้อปู่เด้อครับจะเป็นลาวจะเป็นฮานอยเป็นลาวพัฒนาเป็นฮานอยเนาะพี่น้องเนาะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะล่วงให้นะครับ โอ้นี่เลขทูปปูจุดออมสินพี่น้องขอสองตัวได้สองตัวอีหลี นะครับเนาะ
ออมสินได้ตัวใดค่ะ
สองกับหนึ่งปูว่าขอสองตัว <laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่า สาธุเด้อปูเด้อองค์ปูพญาศรีสัตนคราชนะครับลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะขอสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับเนาะกับจะเป็นลาวพัฒนาหรือจะเป็นฮานอยนะครับปูสาธุเด้อปูเด้อนะครับ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้โชคได้ลาภ ครับ ลาววันที่สองสิงหาเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นครับหาผู้ใดฮานอยเนาะครับ มารอบที่แล้วนะครับ หกเก้าสอง นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชค ห้าน้อยอยู่พี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับผมเอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่า จุด โอ้เปียกไฟคือเปียกนะบัดนี้นะ
เมื่อวานนี่ เอฟ ซี ก็ว่าได้หลายเนาะค่ะเพิ่นเลขเข้าฮานอยทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะ
หาศูนย์ท่านผู้ชมหาศูนย์บ่าวเฒ่าหาศูนย์ศูนย์หามาออกเล่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องให้ได้โชคให้ได้ลาภ เอาพี่น้อง ล้วงไหนำกัน มี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ล้วง สี่ลูกพี่น้องเพิ่นว่าลาวพัฒนาให้ล้วงสี่ลูกเนี่ยบ่าวเฒ่าให้จับลูกปิงปองสี่ลูกนะครับเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจับสี่ลูกให้ท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เด้อลูกแรกท่านผู้ชม สอง นะครับลูกแรกได้สอง
ลูกแรกได้สองค่ะ
ครับผม เอาลูกที่สองครับผม สาธุเด้อปู่เด้อ หก
สองหก
สองหก
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม เอาลูกที่สาม สองหกสี่
สองหกสี่
สองหกสี่ท่านผู้ชมสี่อ่าเลขสี่นะครับเอาลูกที่สี่
ค่ะ
นะครับพี่น้องลูกที่สี่ สาม
สาม
สองหกสี่สาม
สองหกสี่สามเอาค่ะท่านผู้ชม
นะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ล้วงแล้วเนาะค่ะ สองหกสี่สาม สี่ตู
สาธุนะครับ
ค่ะ
เอามาบาทนี้ เอาเนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะขึ้น ตัวเลขให้นะพี่น้องเนาะครับล้วงได้ สองหกสี่สาม เอฟ ซี เพิ่นมาให้จับลูกปิงปองสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ ครับหาผู้ใดมัก ลาวพัฒนาเฮา นะครับขอโชคขอลาภนำองค์ปู่ครับพญา ศรีสัตนคราชเนาะครับท่านผู้ชม ครับสาธุเด้อปู่เด้อเอาพี่น้องกับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางเอารถเขา ศูนย์เข้มประกันนะพี่น้องครับเอาโชคดีขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับสวัสดีครับ